สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็หันมาทำคลิป reels กันมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วคลิป reels นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปท้อนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ และก็จากใครหลายๆคนและอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ผ่านคลิป reels แล้ว บางคนก็อาจจะรู้ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมใครที่รู้แล้วนะครับ ก็ช่วยช่วยแนะนำกันเข้ามา ใครที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ หนึ่ง คุณมีภาพนิ่งนะครับ รอบตัวคุณก็ลงภาพนิ่งไป คุณอย่าลืมนะครับ ภาพนิ่งเนี่ยครับ มันก็สามารถนะครับ เพิ่มการเข้าถึงนะครับ ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ สามารถเพิ่มได้เลยการเข้าถึงอะไรที่มันขึ้นสีแดงนะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นสีแดง คุณโพสต์ลงภาพนิ่งไปการเข้าถึงเข้าได้ดีมากครับนะครับ แล้วสองการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมเนี่ย คุณเข้าไปดูด้านด้านใต้ครับ ด้านใต้ที่เขาอ่าเขาเรียกอะไรนะ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ย คุณก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ บางทีคุณเข้าไปตอบเขาอาจจะแชทมาหาคุณ เขาอาจจะทักมาหาคุณ สบายดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็ตอบเหมือนเหมือนการคุยกันนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์ มันก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ในคอมเมนต์ของเรานะครับ ถามมาต่อไปเหมือนคนนั่งคุยกันเนี่ยครับ มันก็จะสามารถดึงดูดผู้ติดตามครับเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ด้านการติดตาม ถ้าเราไปติดตามเขานะครับ อย่างเพจช่องใหญ่ๆเนี่ย ผมลองลองแล้วครับ ลองไปติดตามในเพจช่องใหญ่ๆที่มีผู้คนติดตามมากมายนะครับ ผมก็ได้ได้คนตามกลับมามากมาย แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะตามกลับมาเลยนะครับ ตัวนี้มันก็ใช้ระยะเวลานะครับใช้ระยะเวลาอยู่ แต่การที่เราจะไปหาผู้ติดตามเนี่ย เราค่อยๆทำครับ ถ้าเราไปติดตามเลยนะครับ บัญชีอาจจะถูกจำกัดนะครับ ของผมเนี่ยก็บางทีก็โดนหกวัน บางทีก็โดนสามสิบเอ็ดวันนะครับ เพราะเพราะอะไรครับ เพราะเราไปติดตามเขาไวเกินครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ด้านการติดตามนะครับ แล้วเราเข้าไปติดตามเขานะครับ เราเข้าไปในโปรไฟล์เขาครับ ไปดูคลิปเขาสักหนึ่ง สอง หรือสามคลิปก็ได้ครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆกดถูกใจนะครับ กดถูกใจ กดคอมเมนต์ ถ้าอยากให้เขาติดตามกลับเนี่ย เพื่อนๆก็เขียนคอมเมนต์นะครับ เขียนคอมเมนต์ที่มันยาวๆไปเลยครับนะครับ ว่าคอมเมนต์เนี่ยเกี่ยวกับอะไร สมมุติว่าเขาคอมเมนต์ที่ด้านบรรยากาศ เขาถ่ายบรรยากาศมาเป็นวิวที่สวยมากนะครับ เราก็เข้าไปคอมเมนต์ คอมเมนต์เขาเลยครับ กดถูกใจก่อน อ่า แล้วเข้าไปคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ยาวๆหน่อย สวัสดีครับ วิวสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับ อย่างนี้น่าสนใจมากครับ ที่ไหนหรอ อะไรประมาณนะครับ ก็อธิบายไปยาวๆ เดี๋ยวพอเวลาเขาเข้ามาดูก็เหมือนเขาเหมือนเราอะครับ สมมุติว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เรานะครับ คนอื่นเราทักไป นะครับเขาทักกลับมาจ้าค่ะ มันก็เป็นสั้นๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาทักมายาวๆเนี่ย มันจะสะดุดตากันไหมล่ะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าจริงไหมน่าสนไหมครับตรงนี้ นะครับ ก็ลองไปทำกันดูครับ แต่อย่าเพิ่งท้อครับ บางคนเนี่ย ในถ่ายคลิปลงไปไม่มีคนดูนะครับ บางทีที่ เหมือนเพื่อนๆว่ากันครับสามคลิปร้อย นะครับ เหมือนเหมือนขายของนะครับ สามคลิปร้อยเพื่อนๆว่ากันไหมครับ เราทำแบบให้มันสนุกสนุกครับ นะครับ เราอย่าเพิ่งไปซีเรียสด้านการทำคลิป ประเภทนั้นนะครับ เราทำให้มันสนุกนะครับทำไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเราลงไปเยอะๆครับเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นเพราะเราไม่มีทางรู้หรอกครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่มีทางรู้ว่าคลิปไหนมันจะดังและคลิปไหนมันจะปัง ถูกไหมครับเกิดเราลงเนี่ยปุ๊บล้านแตกขึ้นมานะครับทุกๆอย่างบรรเจิดเลยครับเพื่อนๆ ถูกไหมครับบรรเจิดเลยคลิปตรงนี้ นะครับ บางคนเนี่ยผู้ติดตามอ่ะ เพิ่งยังไม่เท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงพันเลยครับเพื่อนๆแล้วก็คลิปเนี่ย ก็ตะมุตะมีมากนะครับบางคลิปก็ได้เท่าไหร่นะสามสิบฝ่าสี่สิบฝ่าอะไรเงี้ยครับ เขายังผ่าน โฆษณาเลยครับเพื่อนๆอืมผมเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับแต่มันเป็นเรื่องจริงครับเพราะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเดี๋ยวเขาจะให้อะไรหรือส่งอะไรให้คุณมาก่อนแต่รู้ว่า เอ ไอ ครับชอบคนขยัน นะครับยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ นะครับฝากคอมเมนต์ กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับไปก่อนครับผม